สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับ ก็วันนี้จะกลับมาในรถของ รีโวตอนเดียวคอก เพลาลอย แล้วก็ กระทะผ่าอะไรต่างๆที่เป็นรถคอกนะครับอ่ะก็กระแสตอบรับดีมากเลยมีลูกค้าหลายท่านที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ เพราะว่า ราคาของเราก็คือจะค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็คัดรถในสภาพที่ดีมานะครับ บางทีก็เป็นรถเดิมๆมาแล้วก็ทางเราเอาไปทำให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มอะไรอ่ะคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ รีโว สองจุดแปด นะครับ เปิดราคาที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าแสน กับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมกับ ด้านหน้านี้เลย ให้เป็นป้ายทะเบียนประมูลเลขสวยนะครับ อันนี้ก็ได้เลข สามห้าสามห้า นะครับ อ่า ก็ออกสื่อได้เลยเพราะว่าป้ายนี้ถูกกฎหมายนะครับผมโอนย้ายได้ ทุกรายชื่อนะครับ อ่ะ ก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้า ด้านหน้านี้ก็เป็นหน้าใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ
ได้แปลงหน้าไหมคะ
อ่า อันนี้หน้าตรงรุ่นนะครับผม หน้าตรงรุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็นคอกซิ่งนะครับผม เป็นคอกซิ่ง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ล้อแม็กนะครับ เราเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนเราเรียกแถมให้ดีกว่านะครับ แถมแม็กคู่หน้าให้แล้วนะครับ เป็น ที อี สามเจ็ด อ่า ตัว ตัวการแบนนะครับ ก็เป็นล้อแม็กมายังใหม่ให้คู่หน้านะครับผม ยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงมุมแก้มนะครับผม แล้วก็ส่วนถ้า สองจุดแปด เนี่ยจะมีโลโก้เครื่องยนต์นะครับ แต่ว่าถ้า สองจุดสี่ จะไม่ได้มีแปะมานะครับ อ่า ติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับผม คอกนี่ เหมือนใหม่เลยนะครับ
ใช่
คอกนี่เหมือนใหม่เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแบบตอนล้างมันเป็นคราบน้ำยาอะไรพวกเนี้ยนะครับผม นี่นี่เราขายรถตาม ตามปีนะครับ ราคาตามปี อ่า นี่มือเปิดนะครับ มือเปิดดำอยู่ แต่ว่าที่ครอบมือเปิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมตรงรุ่นของ รีโวนะครับ อ่า นี่ภายใน อ่า ภายในตรงแผงประตูก็จะมีเป็นงานผ้านะครับ ที่ประกอบเสริมเข้ามานะครับ แต่ว่าเอ่อรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะให้เป็น เบาะหนังมาแล้วนะครับผมให้เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อย
ช่วงนี้นะ ช่วงวิ่งทุเรียนวิ่งผลไม้
อ่า
ตอบโจทย์มาก
ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางใต้นะครับผมออกโซนอีสาน นะครับ งานงานวิ่งล่องกำลังมาแรงช่วงนี้นะครับ ก็ออกรถไปก็ไปทำกินได้เลยนะครับ
สามารถดูรีวิวย้อนหลังได้นะคะ ออกรถศูนย์บาทคือไม่เสียค่าใช้จ่ายจริงๆลูกค้าเครดิตดีหรือไม่มีเครดิตประวัติใสๆก็คือมาทำเรื่องได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่าถูกต้องนะครับ เพราะว่าที่เราก็ ช่วยลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องเรื่องราคาเนี่ยเราอยากให้เช็คดูก่อนได้นะครับเพราะว่าที่เราก็ไม่ได้ปกติแล้วนะครับถ้าเป็น step เนี้ยก็ห้าแสนกลางบวกๆนะครับแต่ว่าเราเปิดที่ห้าแสนเก้าพันแค่นั้นเองนะครับ มาคอกดูไปแล้วมาดูมาดูตรงนี้กัน กระทะ ใหม่กิฟเลยนะครับก็จะได้เป็นเพลาลอยมาแล้วนะครับผมได้เป็นเพลาลอยมาแล้วแล้วก็กระทะนี่กิฟกิฟเลยแล้วก็ยาง ของใหม่นะครับแต่ว่าเป็นยางในสต็อกตอนปียี่สิบสอง นะครับเพราะว่าเราสต็อกยางไว้ค่อนข้างเยอะเป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับ อ่าช่วงล่างนี่แชสซีดับปึ๊ด นะครับไม่มีสนิมเลย
บรรทุกได้หลายตันเลยนะคะ
อ่ามันถูกได้ เยอะเลยแหละนะครับ
ขอให้มา
ใช่ครับผมขอให้มาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขอให้ใจถึงอย่างเดียวกล้าบรรทุกนะครับเพราะว่ารถมันไปไหวอยู่แล้วนะครับอ่าแล้วก็เอ่อคอกอันนี้นะครับผมด้านหลังก็คือ เขาเรียกว่าทำ ใส่ เนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เรียกไม่ถูกข้างหลังเนี่ยก็ใส่มาแล้วนะครับแล้วก็
อ่ะดูก่อนนิดนึง
อ่า
ก็พานดูเลยแบบนี้นะคะ
ใช่ครับก็คือ
อ๋อ
เนี่ยไอ้เลขตรงเนี้ยใส่เรียบร้อยผมเรียกไม่ถูกนะครับ
กันชน
อ่าก็กันชนขอบกระบะอะไรนะ
<laughs> เอากันชนกับกระบะ
ผมเรียกไม่ถูกนะครับแล้วก็มีเอ่อเหล็กเหล็กคาดกันกันคอกแบะนะครับก็ให้ไปสี่อันเลยนะครับ ทำมาให้ครบเลย อ่า แล้วอันนี้ก็มีทำท่อมานะครับผมเป็นท่อซิ่งนะครับเป็นท่อเลดออกท้าย
ลูกค้าออกไปก็ชอบทุกคนนะ
นั่นเอง ใช่ครับผมแต่ว่ายุคนี้ก็เรื่องท่อท้ายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นท่อท้ายเกียร์กันนะครับลั่นๆชอบดังๆเอาเสียงดังไว้ก่อน
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันก่อน
นะครับ อ่ะได้เลยครับผม อ่ะนะครับช่วงล่างนะครับก็จะเป็นเพลาลอยอยู่แล้วแล้วก็เสริมแนบนะครับ มีโช้คให้อะไรให้เรียบร้อยชุดใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็มี เป็นคล้ายๆแบบค้ำตัวค้ำคาสีอะไรพวกเนี้ย นะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องของรถคอกเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีใส่ เวลายางระเบิดก็จะมีตัวกัน กันแบบรถมันล้มมันอะไรกันนะครับก็ก็ทำมาถือว่าโอเคนะแล้วก็เอ่ออะไรนะข้างหลังนี้ก็น่าจะเป็นทำมาน่าจะไว้เพิ่มโช้ค นะครับแบบใส่โช้คไขว้เพิ่มอะไรเพิ่มก็คุณลูกค้าก็ไปหาซื้อมาใส่ได้เลย นะครับโดยรวมก็ถือว่า ผ่านช่วงล่าง
ตับใหญ่เลยนะคะ
อ่าให้กันมาแบบตับใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่
อ่าออกไปก็
จบได้ใน ห้าแสนเก้าพัน บาท
ใช่ครับผม
ยังไม่พอเห็นว่าเลขไมล์คันนี้โดนใจไปอีกนะคะ
อ่าเลขไมล์ก็หลักหมื่นกลางๆนะครับผมหลักหมื่นกลางๆนะครับก็คือถ้าท่านใดที่ว่าเอ่อแต่งรถคอกอะไรกันนะครับยังไงก็แลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้เลยหรือว่ามีอะไรก็คือคอมเมนต์เข้ามาแจ้งได้เพราะว่าผมก็จะได้มีความรู้ใหม่ๆต่อไป
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนเล่นรถคอก
อืม
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับบางอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับ อ่าเพราะว่าบางทีแบบ
แต่โครงสร้างดีเนาะ
อ่าใช่ครับผม สี บางๆ ปุ้งปองปุ้งปองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในด้านนี้กัน
ตอบโจทย์มาก
ใช่ครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะหนังอะไรพวกนี้นะครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์นะคะ
อ่าได้เลยนะครับ อ่าเลขไมล์นะครับผมก็อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันสามร้อยกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลแล้วก็เช็คระยะนะครับเช็คระยะของทาง KRsmartCar ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม
แอร์เย็นมากนะคะ
อ่า แอร์นี่เพิ่งจะสตาร์ทรถเองนะครับแอร์นี่คือทำงานได้รวดเร็วทันใจนะครับ อ่าเรื่อง option ด้านในก็คือรุ่นใหม่นะครับสองพันยี่สิบกว่าใช้เป็นจอมา อ่าเป็นจอเครื่องเล่นเรียบร้อยนะครับจอ touch screen อ่าก็มีระบบ Android Auto Apple CarPlay นะครับเสียบสาย ตรงนี้นะครับเสียบ ยู เอส บี นะครับแอร์ปรับ manual แต่ว่าเรื่องเกียร์น่ะถ้า Revo ถ้า สองจุดแปด ส่วนใหญ่เลยนะครับตอนเดียวจะได้แค่ห้าเกียร์เพราะว่าเขาเน้นเป็นรถกำลังนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้ อะไรมากนะครับ อ่าแล้วก็ภาษีเราต่อให้แล้ว เป็นหกเจ็ด
หกเจ็ดนะคะ
นะครับ อ่านี้เป็นภาษีเก่าก็เดี๋ยวเคลียร์ ก็ทิ้งไปนะครับ
ส่วนร่องรอยการใช้งานนะคะ
ก็คอนโซลก็มีร่องรอยบ้างนะครับผมเอาเดี๋ยวนี้ลบก่อนก็มีร่องรอยเพราะว่ารถ เขาน่าจะแบบเคยใส่วัดบูธใส่มาแล้วพอแกะแล้วมันลอกอะไรพวกนี้นะครับแล้วมันอาจจะแบบไปโดนขีดข่วน อ่าแบบใส่เกรดลิฟฟี่อะไรพวกนี้นะครับแต่พอจะปล่อยรถก็แกะเก็บกลับคืน
ส่วนมากก็จะแบบผ่อนไม่ไหวแต่รถสภาพดีนะคะ
นะครับ อ่าถูกต้องนะครับผม อ่าส่วนสำเนานะครับอันนี้ เป็นรถปี เท่าไหร่เอ่ยสองพันยี่สิบนะครับกระบะบรรทุกแล้วก็ไปจดเสริมใส่คอกให้แล้วนะครับเพราะว่าเดิมทีไม่มีคอกมาเราก็ไปจดให้
สองพันยี่สิบ
นะครับผมแล้วก็เอ่อจดทะเบียน มีนาคมปีหกสี่นะครับรถก็คือเป็นรถระดับที่สองเนื่องจากว่าโอนเข้าเป็นของกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์แล้ว
หกสี่ อ่ะ ก็แสดงได้ว่ารถคันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวมาเลยนะคะ
นะครับ อ่าเป็นรถลำดับเดียวนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ
นี่ใครสนใจฝากไว้ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรี โอนฟรี พรบภาษีฟรี อยู่ต่างจังหวัด ส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ฟรีนะคะ มีบริการส่งรถถึงที่เรามีรถสไลด์เป็นของตัวเอง
อ่า
ดูแลให้หมดเลยนะ ตอนนี้ก็เช็ครถสไลด์กันอยู่ รถคอกไม่ได้มีคันเดียวนะคะ ด้านหลังนู่นก็มีคอกพลอยเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆ
ใช่ครับ เออสังเกตเห็นได้ว่าตรงด้านหน้านี้นะครับรถตอนเดียวหายไปเยอะเพราะว่าลูกค้าซื้อตัวเปล่าแล้วให้เราตกแต่งให้นะครับหรือบางคันเราก็ไปใส่คอกใส่เพลาลอยแล้วก็ทำให้ลูกค้าเลยนะครับ
อ่ะแล้วก็สีเทาคันนี้นะคะ เรื่องผ่านแล้วติดจองรถทำคอก
อ่า
เหลือสีขาวคันนั้นโดดๆอยู่คันเดียวนะคะ
อ่ะ ก็เดี๋ยวก็ไปนะครับผมอยู่คันเดียวเงาเงาก็รีบ
ใครสนใจต้องรีบแล้ว
ใช่ครับผม อ่ะส่วนเครื่องยนต์นะครับก็ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยยังไม่มีการปรับแต่งใดๆมานะครับก็มีเปลี่ยนท่อเป็นท่อเลสออกท้ายนะครับแค่อย่างเดียวนะครับผม
เครื่องไม่ช้ำเลยนะคุณฟุก
อ่าเครื่องยนต์นี้คือไม่ช้ำเลยเพราะว่ารถวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับคุณลูกค้าลองดูความสดความใสนะครับว่าห้าหมื่น
อืม
โลเนี่ยมัน
สมเหตุสมผลไหม
อ่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าหรือว่ามันติดโทรมไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูๆแล้วมันก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าไม่ได้แบบมีการชำรุดทรุดโทรมอะไรนะครับแล้วก็พวก อี จี อาร์ พวกอะไรเขายังไม่ได้อุดไม่ได้ปิดอะไรกันเลยนะครับ
นี่ด้านหน้าไม่ไม่โทรมเลยค่ะ
อ่าพวกเอ่อหม้อน้ำพวกท่อยางพวกเนี้ยนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานนะครับผม
ตัวเครื่องยนต์ก็ดี
อ่า
แผ่นเพจค่ะ
แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับแผ่นเพจปียี่สิบแล้วก็รหัสเครื่อง Engine นะครับ หนึ่ง จี ดี จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ
ย้ำกันดูตรวจสอบรุ่นให้ดีนะคะ สองจุดแปด นะ ไม่ใช่ สองจุดสี่ เลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโล
อ่าพอถ้าถ้าเครื่อง สองจุดสี่ โฉมนี้เราจะขายอยู่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ อ่ะก็โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับผมก็ถ้าท่านใดที่สนใจรถคอกคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด มีคอกเพลาลอยกระทะผ่านะครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมราคาเพียง ห้าแสนกับเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับทุกๆช่องทางก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ